ชีวิตก็เหมือนกับอากาศในแต่ละวัน บางวันก็แจ่มใส บางวันก็มืดครึ้ม บางวันก็ฝนตก บางวันก็อบอ้าว บางวันก็เหน็บหนาว เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลย ปัญหาและอุปสรรคก็คงไม่ต่างกัน มันก็แค่ความท้าทายของชีวิตในแต่ละวันที่เราต้องพบเจอ ในบางครั้งก็มีมาก ในบางครั้งก็มีน้อย ในบางวันอาจจะเจอปัญหาหนักๆ และในบางวันก็อาจจะราบรื่น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราทุกคนก็ต้องเผชิญกับมัน หากวันนี้แพ้ เราก็แค่ลองใหม่ แก้ไขกับปัญหาที่มีกันต่อไป เชื่อสิ เดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้เอง เมื่อวานผ่านอะไรมา ปล่อยให้มันผ่านไป ตื่นมาเจอเช้าวันใหม่ แปลว่าชีวิตยังมีโอกาสเริ่มใหม่ได้เสมอ สูดลมหายใจ ยิ้มให้กับตัวเอง ตั้งสติ ตั้งหลัก ตั้งใจ เข้มแข็ง มองไปข้างหน้า เริ่มต้นใหม่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ รักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองมากๆ ชีวิตก็เหมือนกับอากาศในแต่ละวัน บางวันก็แจ่มใส บางวันก็มืดครึ้ม บางวันก็ฝนตก บางวันก็อบอ้าว บางวันก็เหน็บหนาว เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลย ปัญหาและอุปสรรคก็คงไม่ต่างกัน มันก็แค่ความท้าทายของชีวิตในแต่ละวันที่เราต้องพบเจอ ในบางครั้งก็มีมาก ในบางครั้งก็มีน้อย ในบางวันอาจจะเจอปัญหาหนักๆ และในบางวันก็อาจจะราบรื่น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราทุกคนก็ต้องเผชิญกับมัน หากวันนี้แพ้ เราก็แค่ลองใหม่ แก้ไขกับปัญหาที่มีกันต่อไป เชื่อสิ เดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้เอง เมื่อวานผ่านอะไรมา ปล่อยให้มันผ่านไป ตื่นมาเจอเช้าวันใหม่ แปลว่าชีวิตยังมีโอกาสเริ่มใหม่ได้เสมอ สูดลมหายใจ ยิ้มให้กับตัวเอง ตั้งสติ ตั้งหลัก ตั้งใจ เข้มแข็ง มองไปข้างหน้า เริ่มต้นใหม่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ รักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองมากๆ ใครที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานกันด้วยนะครับ สาธุ